รับฟรีอีบุ๊กขายของออนไลน์ใครว่ายาก เมื่อฟังคลิปนี้จบ มีหลายคนถามกันมานะครับ เรื่องของการสร้าง Audience เนี่ยเราสามารถสร้างที่อื่นได้หรือเปล่า ก็ตอบว่าสามารถทำได้นะครับ โดยวิธีการใช้ Audience Insight นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งวิธีการในการสร้าง Audience Insight สร้าง Audience จาก Audience Insight นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราเข้าไปที่ Ad Manager คลิก Ad Manager เหมือนเวลาที่เราจะสร้างโฆษณานะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้ปุ๊บเนี่ย ให้ไปที่แท็บ 3 แท็บ ขีด 3 ขีดข้างบนตรงนี้นะครับ ขีด 3 ขีดข้างบนตรงนี้ แล้วก็ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเป็น Ad Manager Analytics แล้วก็ All Tools ไปที่ All Tools นะครับ ไปที่ All Tools แล้วก็ไปที่คอลัมน์ที่คำว่า Plan เห็นไหมคำว่า Plan นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Audience Insight นะครับ ไปที่ Audience Insight คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไป Audience Insight เนี่ย ก็จะทำให้เรามาถึงที่หน้านี้ เขาก็จะถามว่าจะเอา Audience แบบ Everyone on Facebook หรือว่าเอา People connect to your page สมมุติเราบอกว่าเอาทุกคนบน Facebook นะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นประเทศแรกเนี่ยคืออเมริกา มี 150-200 ล้านคน เราบอกไม่เอา เราเลือกประเทศไทยนะครับ เราเลือกประเทศไทย ตัว Audience ก็จะเปลี่ยนไป 45-50 ล้านคน ก็ถามบอกว่า gender ล่ะนะครับ age and gender สมมุติเราบอกว่าเราสนใจที่อายุตั้งแต่ 25 ถึง 40 นะครับ 25 ถึง 40 เราสนใจเพศไหนทุกเพศไหมนะฮะ 25 ถึง 40 มันก็จะมาเป็นจำนวนจะแคบลงนะฮะ เหลือประมาณ 20-25 ล้าน ถ้าถามว่าอันนี้คือทั้งสองเพศ ถ้าเราเอาเฉพาะผู้ชายล่ะ ผู้ชายเหลือเท่าไหร่ เหลือ 10-15 ล้าน ถ้าเอาผู้หญิงล่ะ เลือกผู้หญิงก็จะเป็น 10-15 ล้านเหมือนกันนะครับ เราสมมุติว่าเราเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิงแล้วกันนะครับ 10-15 ล้าน ก็เขาก็จะบอกว่า 10-15 ล้านเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยคนที่อายุตั้งแต่ 25-34 ประมาณ 74% แล้วอีก 26% ก็จะเป็นคนอายุ 35-44 เขาถามต่อว่า interest อะไร สนใจประเภทไหน เราลองดูนะครับ เราลองดู ก็ลองคลิก interest ก็จะมีขึ้นมานะครับ business industry entertainment นะครับ ก็เป็นแต่ละหมวดหมู่ สมมุติเราบอกว่าเลือกเป็น hobby ก็ได้นะครับ hobby and activity ก็จะมีมาให้เลือกอีกเต็มเลยนะครับ ก็จะมี art and music สนใจไหมสมมติว่า art and music สนใจเรื่อง acting สนใจเรื่อง craft เรื่อง dance เรื่อง drawing เรื่อง fine art เรื่องกีตาร์ สมมติเราหาผู้หญิงที่สนใจเรื่องกีตาร์ละกันนะครับจำนวนจะเหลือ600,000ถึง700,000ละ เห็นไหมครับ เริ่มเล็กลงละนะครับ เริ่มเล็กลงละ แล้วก็ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็สามารถเซตขึ้นมาเป็น 1 กลุ่มเป้าหมายได้ละ โดยพอเราหาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะเซฟกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ไว้ เราก็ไปที่อันนี้นะครับ ก็เขียนว่ากีตาร์เซฟไป เท่านี้นะครับ วิธีการสร้าง Audience จาก Audience Insight นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
หากคุณชมคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ ทั้งกับตัวคุณหรือกับเพื่อนๆ ก็สามารถคลิกไลค์ได้นะครับ คอมเมนต์ก็ได้ หรือจะแชร์ไปให้เพื่อนๆก็ได้นะครับ และสำหรับท่านที่ชอบดู YouTube ก็สามารถกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อติดตามคอนเทนต์ตอนใหม่ๆของผมได้ที่นี่ครับ ติดตามความรู้และสาระดีๆที่มีประโยชน์ได้ที่เพจขายของออนไลน์ใครว่ายาก by CoachTouch แล้วพบกันครับ
คลิกที่ลิงก์เพื่อดาวน์โหลดอีบุ๊กได้เลยครับ